สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาครับทางสถานีข่าว ATV ครับทีวีของคนอยุธยาครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการนี้ได้จาก ทาง YouTube แฟนเพจสถานีข่าว ATV ทางเคเบิล Channel ครับ HD 37 ครับดูกันทั่วประเทศครับใครที่ดูเคเบิลอยู่ดูทางช่อง 37 หรือจะดูจานดาวเทียม IPN ครับช่อง CZ ช่อง 43 สามารถรับชมได้ วันนี้รายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัด พระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชน นำคุณผู้ชมมาชมเรื่องราวของการให้ความช่วยเหลือ ในเรื่องของ ภารกิจน้ำท่วม คุณผู้ชมครับ สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าใครๆก็ ต้องยอมรับว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเนี่ย เกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมเนี่ยมาตั้งแต่อดีต แต่การเกิดวิกฤตการณ์เนี่ยก็ต้องมีการช่วยเหลือการเยียวยาครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลเนี่ย ท่านก็มีแนวทางนะครับตั้งแต่การให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนั่นก็คือเรื่องของกระสอบทราย นะครับสำหรับพื้นที่ที่พบกับเรื่องของระดับน้ำที่เอ่อล้นขึ้นมานั่นเป็นเบื้องต้นเลย อันดับที่2มาถึงเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักร นะครับ ที่ระดมกันไปตามอำเภอต่างๆในวันก่อนเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลท่านได้มอบกระสอบทรายนับแสนแสน เพื่อกระจายไปยัง องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ริมแม่น้ำก็สามารถนำกระสอบทรายเหล่านี้ ไปใช้ได้ ซึ่งผมทราบว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลหลายที่ก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการสนับสนุนทรายอีกต่างหากในการที่จะให้พ่อแม่พี่น้องนำกระสอบทรายไปกั้นไปวาง เดี๋ยวเราไปฟังท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพูดเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้ก็ ไปเอาเครื่องออกไปสูบน้ำในบางจุดที่ยัง ต้องการสูบน้ำออกได้อยู่ นะคะและป้องกัน ที่บางส่วนนะคะ แล้วก็กระสอบทรายนั้น ซื้อมาสั่งมา500,000 ลูกแล้ว แล้วออกไป16 อำเภอแล้วนะคะ ค่ะก็ หลายหมื่นเป็นแสนหลายแสนแล้วนะคะ ที่ออกไปตามอบต.เทศบาลและ หมู่บ้าน ร้านค้าตลาด16 อำเภอเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ เราจะสแตนบาย กระสอบทรายไว้500,000 ใบ และอาจจะไม่พอของเก่าก็มีเหลืออยู่นะคะ เราก็มีทรายให้บ้างแล้วก็จะดูแล ทุกอย่าง ที่ เราจะ เบื้องต้นก่อนนะคะจะได้แจกแมสหลายส่วนไปเยอะพอสมควร นะคะ แล้วก็ดูแล เรื่อง น้ำท่วมตอนนี้กำลังขึ้นเยอะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เมื่อวานนี้เขื่อนพระราม6ก็ขึ้น วันเดียวถึง2 เมตรขึ้นไป คืนเดียวนะคะจึงทำให้ก็เดือดร้อนประชาชนขนเข้าของย้ายออกไม่ทันขึ้นกลางคืนดึกดื่นค่ะ จึงทำให้ หลายครอบครัวเดือดร้อนมีปัญหาเราได้เข้าหมู่บ้านที่ตลาดท่าเรือและเขื่อนพระราม6แล้วก็ไป ดูแลที่บางบานเสนาทั่ว16อำเภอ ตรงไหนที่จุดและเรารีบสั่งกระสอบทรายมาเตรียมไว้พร้อม ค่ะ ทุกอย่างตามวันนี้ก็มาวัดพระนันเชิง ซึ่งได้เห็นว่าพระคุณเจ้าได้ตั้ง กระบังขึ้นเขื่อนป้องกันน้ำที่ขึ้นตอนนี้ปริ่มแล้ว ก็อีกสักถ้ายังขึ้นอยู่เมื่อคืนเห็นพระคุณเจ้าบอกว่าขึ้นประมาณ30 เซนติเมตรและถ้าขึ้นเรื่อยๆก็คงพรุ่งนี้ก็จะ ล้นแต่ว่าเรามีเขื่อนป้องกัน และมีเอากระสอบทรายได้มาช่วยพระคุณเจ้า กั้นรอบนอกรอบในไว้เพื่อไม่ให้เขื่อนนั้น พังไปแว่ไม่ให้น้ำซึมเข้าได้นะคะ ค่ะจึงบริการทุกอย่างเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับนะอย่างที่บอกไปแล้วครับ เมื่อมอบกระสอบทรายไปแล้วเนี่ยบางที่เนี่ยเกิดวิกฤตการณ์หนักอย่างเช่น ที่ เสนาเนี่ยเป็นเมืองที่น้ำท่วมมาก แล้วก็ท่วมเป็นประจำครับ ตอนนี้ทำเขื่อน ตอนนี้มีเขื่อนนะฮะ อำเภอเสนามีเขื่อนแล้วแล้วก็ สามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ แต่ต้องบอกว่าเขื่อนบางจุดมันก็มีรอยรั่วรอยร้าวทางกรมโยธาธิการก็เดินทางเข้าไปดูแลนะครับท่านอธิบดีกรมโยธาธิการเดินทางไปเองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดินทางไปเองที่สำคัญ ก่อนหน้านั้นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณสมทรงพันธ์เจริญวรกุลเดินทางไปตรวจสอบ ไปดูแนวป้องกันครับกับเทศบาลเมืองเสนาเทศบาลตำบลสำกอ นะครับ ก็ไปเดินทางไปดูนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้เห็น ก็คือท่านเป็นห่วงมากนะฮะลงพื้นที่เองเลย ไปเอาเครื่องจักรท่อสูบน้ำไปวางตามที่ต่างๆนะครับไปวางครับนะฮะระดมกันไปวางตามที่ต่างๆเพื่อสูบน้ำที่มันรั่วซึมเข้ามาในพื้นที่ดูดออกครับ นะครับ นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันครับ
ตอนนี้ปัจจุบันนะคะ เดิมพอน้ำเริ่มมาก็อำเภอท่าเรือก่อนเลยนะคะที่รุนแรงมากและขึ้นวัน1 เมตร2 เมตร คืนหนึ่ง2 เมตร3 เมตรเลยนะอำเภอท่าเรือ ตอนนี้ก็วิกฤตมากแล้วท่วมหมดแล้วท่าเรือ ตอนนี้มาเสนานะคะชื่อ ที่อำเภอเสนาหรือว่าตลาดบ้านแพนเนี่ย เทศบาลเมืองเสนา ทุกปีน้ำจะเข้าตลาดและขังตอนทำสะพานเต็มแล้วแต่ปีนี้ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนะฮะยกเสียชัยรองนิรันดร์คณะทีมสทสจทุกคนมาช่วยกันดูแล เลยน้ำไม่เข้าตลาดและป้องกันและนายกวางแผนดีมาก มีคันดินอีกชั้นหนึ่งปั้นคันดินอีกชั้นหนึ่งนอกจากเขื่อนแล้วนะคะจึงทำให้ในตลาดค่อนข้างปลอดภัยมากธรรมดาเราต้องเดินสะพานกัน หลายๆปีก่อนนี้ตัว ซอเองมาเยี่ยมบ้านแพงก็ต้องไปเดินตามสะพานนะคะ แล้วมองบ้านคนก็จะกั้นไว้น้ำเข้าบ้านบ้างไม่เข้าบ้างนะคะแต่ปีนี้รู้สึกปลอดภัยเพราะทีมงานนายก เทศบาลเมืองเสนา วางแผนไว้ดีมากนายกเทศมนตรีรองนายก ประธานสภาและสมาชิกนะคะสจเราสองคนในพื้นที่นะคะมีรองนายกมาด้วยทั้งสองท่านอยู่อำเภอเสนา ก็ช่วยกันดูติดต่อกันติดตามเรื่องว่าต้องการอะไรขาดอะไรนะคะตอนนี้ ทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น ประกาศภัยพิบัติไป10 อำเภอแล้ว นะคะเราเตรียมกระสอบทรายมา500,000 ลูกของเก่ามีอยู่แล้วก็ยังไม่พอ วันมาแสนลูกเช้า 50,000 เย็น 50,000 หมดไม่พอทาง โบราณสถานวัด สุเหร่ามัสยิดและตลาดร้านค้า นะฮะผู้นำท้องถิ่นท้องที่ได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ เรามีกระสอบทรายเตือนบายไม่พอยกเทศบาลก็ซื้อเองบ้างบางส่วนนะตอนนี้กระสอบขาดนะคะก็ ขอให้เขามาส่งให้เราให้เยอะที่สุดเพราะเราเป็นขาประจำของเขานะคะจึงทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้น คงจะเบาใจได้เยอะว่ามีทีมผู้บริหารดี
นะครับเรื่องเครื่องสูบน้ำเนี่ยเราไปช่วยที่ไหนบ้างครับตอนนี้
หาเรื่องน้ำก็ที่นี่ก็มีเทศบาลเมืองเสนาโรงพยาบาลเสนา เทศบาลสามกอนะคะและตามทุกที่เลยหลายอำเภอมากเลยเครื่องสูบน้ำของเราที่ไปบริการนะคะ แล้วก็มีถุงกระสอบทรายค่ะแล้วก็
สิ่งที่จะฝากถึงประชาชนจะฝากอะไรช่วงนี้ฮะถ้าจะฝากให้ห่วง
อื่นๆนะ ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนอยากให้ทุกท่าน ระวังเนื้อระวังตัวนะคะ ระวังโควิดเราได้ฉีดวัคซีนกันแล้วคนละ2 เข็ม2 โดสแล้วก็สบายใจไปเยอะเลยนะคนที่ยาเราได้รับวัคซีนคนละ2 โดสแล้ว เยอะมาก 80% แล้วนะคะ ซึ่งวัคซีนซิโนฟาร์มของอบจ.และน้ำท่วมต่อทุกท่านลงน้ำเท้าเปียกอย่าให้เช็ดน้ำไม่แห้งเช็ดเท้าให้แห้ง ไม่ให้ น้ำกัดเท้าถ้ากัดเท้าจะมีเชื้อโรคเข้าไปในแผลตอนนี้ดูปลิงด้วยนะคะปลิง ซึ่งนักข่าวของเรา ATV เบียร์ ถูกปลิงกัด และเหมือนมีฝังอะไรฝังข้างในแล้วเป็นหนอง เหมือนมีพิษแล้วจะมีเชื้อโรคค่ะเห็นเขาแปะพลาสเตอร์หลายแผ่นเลยรีบให้ไปโรงพยาบาลไปดูซิว่าต้องฆ่าเชื้อก่อน ฮะ สัตว์น้ำหรือทุกอย่างให้ระวังดูลูกหลานด้วยนะคะไม่ประมาทนะคะ ให้ดูลูกหลาน น้ำมันมารอบบ้านนะคะ ขอให้และอบจ.และทีม เทศบาลเมืองหรือว่า อบต.นะคะท้องถิ่นท้องที่เรายินดีช่วยกันสจ.30 เขตดิฉันจะพูดตลอดว่าทั้งจังหวัดเราเมื่อฉีดวัคซีนก็ดูแลตอนนี้วัคซีนจะเก็บฉีดให้กับผู้ด้อยโอกาสและคนที่พิการที่ออกมาฉีดไม่ได้จะบริการถึงบ้านสจ.เรา30 เขตก็จะนำทีมแพทย์หมอพยาบาลรพ.สต.หมอไป ฉีดถึงบ้านให้แล้วก็ดูแลอื่นๆที่ประชาชน มีความต้องการนะคะ ตอนนี้ยังขาดห้องน้ำกันติดต่อ SCG ซึ่งจะขอห้องน้ำกระดาษ ตอนนี้ห้องน้ำ ก็ไม่ค่อยเพียงพอตอนนี้เดือดร้อนเรื่องห้องน้ำกันมากชาวท่าเรือเรียกร้องมาเยอะมากเลยเพราะน้ำเต็ม ที่แล้วที่ท่าเรือนะคะ จึงทำและลึกด้วยเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ บางที่ก็ไปเข้าโรงเรียนวัดได้บ้างวัดโรงเรียนก็ท่วมแล้ว ก็จะเข้าไม่ได้อีกนะคะ ก็มีอะไรก็ยินดีนะคะพวกเราทีมผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทีมผู้บริหารองค์การจังหวัดเทศบาลเมือง เทศบาลนครเทศบาล ตำบลและอบต.ทุกที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะช่วยกันสจ.ทุกคนนะคะค่ะ กระสอบทราย ล้านกว่าใบละ น้ำขึ้นทุกวันวันนี้ก็ยัง ต้องการอีกเยอะมากน้ำยังกำลังขึ้นอยู่ยังไม่ลงนะคะ ก็ ป้องกันหลายๆหนหลายแห่งที่จุดสำคัญ ก็ยังต้องการกระสอบทรายเยอะ จากกระสอบทรายมาเช้า 50,000 เย็น 50,000 มาก็ยังไม่ค่อยจะทัน ประชาชนราษฎรที่ต้องการ แล้วเราก็มีรถแมคโครไว้ตัก เกี่ยฝักวัชพืช ไม่ให้กั้นน้ำ ไม่ให้ขวางน้ำ นะและดูแลอื่นๆเยอะมากเรื่องน้ำท่วมนะคะ เครื่องสูบน้ำเรามี 20-10 เครื่องออกหมดทุกเครื่อง หลายอำเภอมาก หรือว่าทุกอำเภอก็ไม่ทราบนะคะ ไปแล้วโยกย้ายไปนู่นไปนี่กัน ค่ะ ประชาชน เขาบอกว่าน้ำมันเยอะ แล้วก็ต้องการกระสอบ เมื่อกี้ก็ตามกันเยอะ กระสอบก็มาปุ๊บเราก็เฉลี่ยไปเลย ตรงไหนที่แรงหน่อยหนักหน่อยก็ให้เยอะหน่อย แล้วมาไม่ทันเลยนะคะ แล้วก็ ต้องการ บรรเทาความเดือดร้อนนี่แหละพวกถุงยังชีพบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่เราก็เตรียมจัดให้ ในแบบเป็นทางโควิดที่กระเทือนทั่วทั้งจังหวัดทุกหลังคาเรือน ธุรกิจการค้าทำงานไม่ได้กันอะไรกันจ้ะ
ครับและนั่นก็คือความห่วงใยของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นอกจากนั้นนะครับการเดินทางไป ยังไม่ได้ไปมือเปล่าครับ ท่านยังนำ หน้ากากอนามัยนะครับอุปกรณ์ต่างๆไปมอบให้กับเทศบาลตำบลช่องเจ็ดด้วย นะครับต้องบอกว่าเดินทางไปเนี่ยเดินทางไปตามที่ต่างๆท่านก็จะติดหน้ากากอนามัยเพราะว่าขณะเดียวกันที่เราดูแลในเรื่องของน้ำท่วมแล้วเนี่ยยังมีเรื่องโควิดอีกต่างหากเอาละครับเราจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายแบบเหล่านี้มาเล่าให้ฟังในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพรวพราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้อง สู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดินถิ่นสยามสำนึกใน น้ำพระทัยอันงดงามทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน แม้ตะวันสาดแสงร้อนแรงนัก แต่ความรักประจักษ์ใจหาใดเหมือนถึงฝนหลังสั่งลาฟ้าสะเทือน ยังยิ้มเยือนรอรับองค์พระทรงชัย จอมทัพไทยองค์อาจชาติทหารปณิธานหานกล้าจะหาไหน เสด็จตามรอยบาทพ่อสืบต่อไป แม้นไกลไกลมิทรงท้อขอดำเนินถ้าทรงเป็นหลักชัยไทยทั้งชาติพระปรีชาสามารถราชสรรเสริญทั้งป่าเขาลำเนาไพรไม่ไกลเกินไม่ห่างเหินข้าแผ่นดินแม้ถิ่นใด ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศตนดลบันดาลงานยิ่งใหญ่ ไม้หาไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ให้ร่วมใจร่วมแรงแห่งความดี ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสถานอภิบาลพระพรฟ้าสง่าสี ขอถวายความจงรักและภักดี ปวงไทยนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ